เพื่อนๆเคยทานแกงฟักทองใส่ไก่กันไหมครับ วันนี้ผมมีวิธีทำมาฝากเพื่อนๆกันครับผมหอมอร่อยเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกตั้งกระทะรอจนเริ่มร้อนใส่หัวกะทิลงไป 250 มิลลิลิตรครับ จากนั้นนะครับเคี่ยวกะทิให้เดือดงวดตามชอบเลยครับ พอเดือดแล้วใส่พริกแกงเผ็ดลงไป 100 กรัมครับ ตามด้วยกะปิครึ่งช้อนโต๊ะ แต่ถ้าพริกแกงเพื่อนๆคนไหนมีกะปิแล้วไม่ต้องใส่กะปิเพิ่มครับ จากนั้นผัดพริกแกงกะปิแล้วก็กะทิให้เข้ากันดีแบบนี้ครับ พอเข้ากันดีแล้วก็ผัดจนงวด เคี่ยวจนกว่าจะแตกมันตามชอบครับ แต่ผมไม่เอาแตกมันมากเพราะว่าเราแกงใส่ไก่ครับ จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะครับ สูตรของผมจะออกหวานนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่ชอบหวานสามารถปรับลดน้ำตาลปี๊บลงได้ครับ ผัดรอจนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายแล้วก็พริกแกงงวดตามชอบครับ พอพริกแกงงวดได้ที่ตามชอบเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้เราก็ใส่สะโพกไก่ลงไปครับ ผมใช้น่องติดสะโพกนะครับ ตามด้วยเครื่องในไก่ครับ เครื่องในไก่หั่นล้างทำความสะอาดขูดไขมันออกให้เรียบร้อยครับผม พอใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งไฟแรงเลยครับ ตอนนี้นะครับ รอจนกว่าจะเริ่มสุกทีละข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ผัดเรื่อยๆนะครับ รอจนกว่าเนื้อไก่เริ่มสุกครับ อย่าใช้ไฟแรงเกินไปแล้วอย่าทิ้งนานเกินนะครับ เดี๋ยวจะไหม้ติดก้นกระทะครับ พอเริ่มสุกแบบนี้แล้วใส่หางกะทิลงไป 800 มิลลิลิตรได้เลยครับ พอใส่หางกะทิลงไปแล้วเราจะเร่งไฟแรงจัดเลยครับ เพราะว่าเราจะเร่งให้แกงเดือดเร็วที่สุดครับ พอแกงเดือดแล้วก็ตั้งต่อนะครับ รอจนกว่าเนื้อไก่กับเครื่องในจะสุกครับ แบบนี้เลยครับ ตอนนี้เนื้อไก่กับเครื่องในสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะใส่ฟักทองลงไปได้เลยครับ ฟักทองปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นค่อนข้างกลางๆไปทางใหญ่นิดนึงครับ เวลาที่เรานำเมนูมาอุ่นทานจะได้ไม่เละครับ หลังจากใส่ฟักทองไปแล้วนะครับ โรยใบมะกรูดลงไปได้เลยครับ คราวนี้นะครับเราก็จะตั้งรอจนกว่าฟักทองจะสุกนะครับ วิธีเช็คง่ายๆของฟักทองสุกก็คือนำตะหลิวกดลงไป ถ้าแตกแสดงว่าสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าให้เละเกินไปเพราะว่าถ้าอุ่นเนี่ยจะเป็นครีมนะครับ ไม่น่าทานครับ นี่นะครับเอาแค่สุกพอเป็นชิ้นแบบนี้ครับ พอสุกดีแล้วนะครับ เราจะใส่บรรดาพริกลงไปนะครับ เริ่มจากพริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบครับ ตามด้วยพริกหยวกหั่นแฉลบครับผม ตั้งไฟอีกสักครู่นะครับ รอจนกว่าพริกจะโดนความร้อนเริ่มมีกลิ่นหอมก่อนครับ พอพริกโดนความร้อนเริ่มมีกลิ่นหอมโรยใบโหระพาลงไปครับ ขั้นตอนการใส่ใบโหระพาไฟต้องแรงนิดนึงครับ แล้วก็พยายามกดใบโหระพาให้ลงไปอยู่ในน้ำให้ได้เยอะที่สุดและเร็วที่สุดครับ ใบโหระพาจะได้ไม่ค้ำไม่ดำนะครับ สีสันน่าทานและมีกลิ่นหอมครับผม ไฟต้องแรงน้ำต้องเดือดนะครับ ตอนใส่ใบโหระพา พอใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใบโหระพาสลดก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูแกงไก่ใส่ฟักทองครับ ง่ายๆเลยครับ อย่าลืมลองทำทานกันดูครับ